หัวข้อวันนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ล่ม ก็อย่างแรกเลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะมาแชร์นะครับประสบการณ์ที่ว่าเซิร์ฟเวอร์ล่มมันล่มได้ยังไง มันล่มกี่แบบ แล้วควรทำยังไงเมื่อเซิร์ฟเวอร์ล่มนะครับ ทั้งแบบ short term แล้วก็ long term ค่อยๆไปก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆวันนี้ที่ไลฟ์เนี่ยก็มีล่มไปแป๊บหนึ่ง มีล่มไปประมาณ 5 นาทีนะครับไม่ใช่เชิงล่มหรอกมันช้าคำว่าล่มของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนล่มนี่คือให้บริการไม่ได้เลย แต่ว่า ล่มบางอย่างก็คือยังคงให้บริการได้อยู่ แต่ว่าช้ามากเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นพวก VPS อะไรพวกเนี้ยนะครับเขาจะเหมือนกับมักจะชอบใช้คำว่าไม่มีจำกัด limit ถ้าไม่ใช้เยอะเกินความเหมาะสม ฟังดูก็ย้อนแย้ง คือมันจะเป็นลักษณะเหมือนระบบเหมาจ่ายพวก VPS คือไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณจะต้องยิ่งใช้ limit ยิ่งเยอะเอ้ยยิ่งใช้ bandwidth ยิ่งเยอะ คุณต้องจ่ายเยอะเหมือนพวก cloud แต่ถ้าเกิดเป็นพวก VPS อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะเหมาไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะมีเหมือนกับเป็น maximum ว่าใน1ชั่วโมงเนี่ยนะอัตราการ transfer ข้อมูลเนี่ยทั้ง read write นะครับ จริงๆบอกเป็นทั้งดาวน์โหลดและอัปโหลดแล้วกันห้ามเกินกี่กิก อย่างตอนนั้นผมจะเจออยู่ที่มัน 20 กิก ทั้ง read และ write รวมกันนะครับซึ่งปรากฏว่ามันเกิน ซึ่งนั่นก็เป็นสาเหตุอันนึงแล้วกันที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์ล่ม เพราะว่าพอมันเจอว่ามันเกิน limit ที่ทาง ผู้ให้บริการให้ไว้เนี่ย ตอนนั้นผมก็แก้ปัญหาโดยการทำตัว monitoring ขึ้นมาเองว่าเฮ้ย bandwidth เราเนี่ยมีทรงว่าจะเกินแล้วกันหรือยังนะครับ แล้วก็พัฒนาสคริปต์มาเรื่อยๆว่าถ้า bandwidth จะเริ่มเกินเมื่อไหร่ ผมจะมีสคริปต์ตัวหนึ่งเพื่อทำการเป็นลดจำนวน bandwidth ไม่ให้เกิน นะครับ ครั้งแรกเลยนะที่เซิร์ฟเวอร์ล่มในฐานะที่เรามาอยู่บน dedicated server แล้วนะเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยก็จะมีหลักๆ 3 ตัวเลยนะมีเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ database นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ database อีกตัวหนึ่งจริงมีหลายตัวแหละ เพื่อที่ว่ามีการยิง request เข้ามาเนี่ยนะครับ มีการยิง request เข้ามา บาง query นะครับ บางคำสั่งในการค้นหาเนี่ย ผมก็จะมีการบังคับให้มันไปค้นหาในตัว database ที่เป็น replica หรือเป็น secondary บาง query ที่มันเป็นลักษณะ query สำคัญสำคัญ ผมก็จะให้มันไปค้นหาในตัว database ที่เป็นตัวหลัก ซึ่งเราเรียกว่า primary นะครับ แล้วก็เรามีการทำพวก cluster database เพื่อจะให้ make sure ว่าดู database เรา ถ้าตัวหนึ่งมันทำงานแบบหนักมาก ๆ เลย มันเหมือนจะมีปัญหา เราก็จะทำการเขาเรียกว่า stop มัน แล้วก็ให้มัน switch มาที่อีก instance ตัวหนึ่งนะครับ อันนั้นคือการทำ database cluster คราวนี้ถามว่าเซิร์ฟเวอร์มันล่มได้ไง เวลาเซิร์ฟเวอร์ล่มเนี่ย สิ่งที่คุณมักจะคิดคล้ายกันก็คือโดนโจมตีหรือเปล่า ปัญหาคือเราจะรู้ยังไงว่าเรากำลังโดนโจมตี หรือมันเกิดจากความผิดพลาดบางอย่างภายในแอปพลิเคชันของเราเอง หรือมันเกิดจาก logic บางอย่างนะครับที่หรือตรรกะบางอย่างที่มันมาจาก user ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เซิร์ฟเวอร์ล่มได้ ซึ่งการล่มจากที่ผมเจอส่วนใหญ่เนี่ยมันจะล่มที่ Database มันจะไม่ค่อยล่มที่ตัวแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์เท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกว่าโอกาสที่จะล่มเนี่ยมัน มันมีหลายปัจจัยการโดนโจมตี โดนโจมตียังไง เช่น DDoS มีการยิง request ระดมยิงเข้ามา แล้วก็ทำให้เหมือนกับเจ้าตัวฐานข้อมูลเราต้องมีการค้น query เยอะๆแล้วก็มัน overload ทำให้ ลูกค้าเราเนี่ยที่จะมาใช้บริการเนี่ยต้องรอคิวนานมาก หรือกรณีที่มันล่มหรือมันช้า เนื่องจากว่ามีลูกค้าบางท่านเนี่ยมีการยิง request เข้ามา แต่เป็นการยิง request ที่มีการให้ query ข้อมูลนี่มันเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆ ซึ่งจริงๆเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยตัวแอปพลิเคชันของเราเนี่ยนะครับ ก็ควรจะมีการเขาเรียกว่ากรองนิดนึงว่า เฮ้ยถ้าเกิด query เยอะๆขนาดนั้นเนี่ยอาจจะต้องย้ายการ query เนี่ยให้ไปอยู่ในตัว Database รอง แล้วก็ต้องทำกระบวนการเป็นลักษณะเขาเรียกว่าเป็น asynchronous อาจจะสรุปเป็นรายงานแล้วส่งเป็นลักษณะของเมลไปทีหลัง ไม่ใช่ว่าต้อง run ตอนนั้น กลับมาต่อนะครับ ก็เมื่อกี้ผมบอกว่าการที่มันล่มนะครับมันเกิดอะไรได้บ้าง ตกลงมันล่มที่อะไร อย่างแรกก่อนมันล่มที่ database หรือมันล่มที่ API หรือมันล่มที่ผู้ให้บริการ ซึ่งโดยปกตินะถ้าเป็นการล่มแบบที่เป็นเกี่ยวกับผู้ให้บริการนะครับหรืออาจจะมีปัญหาที่ตัวฮาร์ดแวร์ ผมจะมีตัวซอฟต์แวร์ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันถ้าเกิดคุณมีประสบการณ์การตั้งเซิร์ฟเวอร์คือพวก IDAT นะครับ IDAT ก็จะเป็นเหมือนกับ service เข้าไปดูตัวเซิร์ฟเวอร์เราเลยนะครับ เหมือนเข้าไปที่หน้าจอเซิร์ฟเวอร์เลยว่าเฮ้ย power supply พังไหมนะครับ hard disk พังไหม หรือ network ตอนนี้down อยู่หรือเปล่า เอาล่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ